นิจิว่าตอนนี้โพนี่อยู่ที่ Cup Noodle Museum โอซาก้าทุกคนดูดิ มีมาม่าเยอะมาก มาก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 มาม่าถ้วยยักษ์ก็มีทุกคนดูสูงกว่าโพนี่อีก คนก็คือเยอะมากๆ
ไม่รอช้าค่ะ ไปต่อแถวกัน
เราก็คือสอนวิธีการทำให้เราด้วยนะคะ พี่พนักงานคือน่ารักให้คำแนะนำดีมาก ยืนรอแป๊บเดียวก็ถึงคิวเราแล้วค่ะ ใส่เงินลงไปเลย คัพละห้าร้อยเยนนะคะทุกคน นี่ค่ะพอใส่เงินก็ได้มาแล้วหนึ่งคัพวันนี้เรามาทำสองคัพนะคะ ของพี่โอมด้วย พี่พนักงานก็ปิดฝาให้ เพราะว่าตอนวาดกลิ่นจะได้ไม่เข้าไปข้างในถ้วยค่ะ ได้โต๊ะแล้วแล้วทุกคนดูแบบน่ารักมาก เป็นน้องเป็ดให้เลือกหลายสีเลยค่ะ เลือกไม่ถูกเลยค่ะว่าจะเอาน้องตัวไหนงั้นเอาตัวนี้ละกัน เริ่มวาดเลยค่ะ วาดงอนใช่ไหมทุกคนเขาเรียกงอนใช่ไหมไม่รู้ <laughs> แล้วก็วาดหน้าน้องนะทุกคน ก็คือแบบโอ้นี่เป็นคนวาดรูปไม่เก่งอ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหน เติมอันนี้นิดเติมอันนี้หน่อย เดี๋ยวก็เป็นรูปเป็นร่างเองใช่ไหมทุกคน ดูดูแล้วมันก็ได้อยู่นะทุกคน นี่น้องเป็ดตัวน้อยๆ แล้วเราก็เริ่มมาระบายสีให้ทั่วๆเลยค่ะ หน้าโอนี่คือแบบตั้งใจมากตอนเรียนได้แบบนี้หรือเปล่านะ เริ่มลงสีเท้าแล้วค่ะ โอ้โหทุกคนน้องคือน่ารักดูดีใส่ตาเข้าไป โอ้โคตรแบ๊ว ตัวแรกของเราก็เสร็จแล้วค่ะ วาดกันต่อยาวๆเอาให้เต็มคัพไปเลย วาดอยู่นะในที่สุดก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนของโพนี่น่ารักไหม และนี่ก็ของพี่โอมค่ะ พอหันหลังไปดูโหคนเยอะมาก ก็มายืนต่อแถวรอนะคะ เอามาม่าใส่ในคัพค่ะ พี่เขาก็ยื่นถุงให้เอากลับบ้านโหทุกคนดูนั่น มาม่าเต็มสายพานเลย ถึงคิวเราแล้วค่ะ นี่เป็นขั้นตอนเอามาม่าใส่ลงในคัพนะทุกคน คือเราได้มีส่วนร่วมด้วยอะหมุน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  แล้วมาม่าก็ลงในคัพแบบนี้เลย ของพี่โอมด้วย หมุนแทนพี่โอมไปเลยจ้า เครื่องปรุงคือมีเยอะมาก โพนี่เลือกเป็นซีฟู้ดค่ะ ใส่เครื่องปรุงเสร็จก็มาปิดฝากันเลย แบบนี้ค่ะทุกคน เขาก็เอาทับลงไป แล้วก็ปิดฝาให้เราแน่นเลยค่ะ รออีกอันของโพนี่ค่ะ นี่ปิดเสร็จแล้วเรียบร้อย ไปกันต่อค่ะ แล้วก็เป็นการแรปนะคะ เพื่อไม่ให้ลมเข้าค่ะ ต่อด้วยการเข้าเครื่องอบลมร้อนใช่หรือเปล่า <laughs> ก็คือเข้าเครื่องนี้นะคะ เพื่อให้เมื่อกี้ที่เราแรปมาคือมันติดอยู่กับกล่องอะทุกคนนี่ ได้มาแล้วค่ะ ของพี่โอมก็ตามมาติดๆได้สองครับแล้วทุกคนเห็นไหม เสร็จแล้วก็เอาน้องเข้าถุงที่พี่เขาให้เมื่อกี้นะทุกคนแล้วเราก็สูบลมเข้าไปแบบนี้เลย ใส่เชือกเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน นี่ในที่สุดเราก็ทำมาม่าครับเสร็จแล้วเอากลับบ้านได้อยู่ได้หนึ่งเดือนนะคะทุกคน